สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่12นะครับเดือน7 2565นะครับ ก่อนอื่นนะครับจะไปรับชมนะครับก่อนจะไปรับชมผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผม ได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับรับชมแล้วตัวเลขไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ต้องตามผมทุกตัวก็ได้นะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะครับผม นี่เลยนะครับผมให้เด่น2เนาะเด่น4เด่น2ไม่รู้ที่2ไปนะครับ รอบนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับ6 8 4 กับ 49 นะครับผมพี่ๆนอยแรกของเราเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ 4884 มาตัวกลับนะครับผมแล้วก็ 49 เข้าตรงๆเน้นๆนะครับผม นะครับเด่น4 มาเด้งๆเลยนะครับนอยแรก ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ208 กับ 85 นะครับ นะครับพี่ๆมาแค่ในตัวเป็นตัวเด่นนะครับ เด่น2นี่ครับ3ตัวก็เหมือนเดิมอีกแล้วพี่ๆมันผิดตัวเดียวนะครับผิดตัวเดียวอีกแล้วนะครับผิดเลข8กับเลข7นะครับผม เสียดายมากๆนะครับพี่ๆเสียดายมากๆนะครับมาเป็นแค่ตัวเด่นนะครับในรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะครับผม801กับ33นะครับ801กับ33อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆ อันนี้หลุดไปนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ372กับ23นะครับพี่ๆอย่างที่ผมบอกมันคือ มันผิดตัวเดียวเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ดูเนี่ย มันผิดตัวเดียวเฉียดไปเฉียดมานะครับอันนี้ก็ผิดแค่เลข2นะครับผิดแค่เลข2อันนี้ก็ผิดแค่เลข0กับเลข3นะครับผม ก็สรุปแล้ว มาถ้าใครเอาตัววิ่งรูดไปวิ่งรูดนี่มานะครับพี่2เนี่ยมานะครับ แต่ว่าจับคู่ผมไม่มีเลยเนาะทั้ง72ทั้ง23นะครับพี่ เสียดายเสียดายนะครับพี่ ตัวเด่นนี่เรามาหมดแล้วนะครับแต่ว่าจับคู่ไม่ผ่านนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่าตัวเด่นมาตลอดนะครับพี่ๆในสูตรนี้แต่อย่างที่ผมบอกผมยังทำการบ้านไม่ดีก็คือว่า ผมจับคู่ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะจับคู่ไม่โดนสักทีนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับผมสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ตัวเด่นที่ผมจะให้ไปนะครับ เด่น5แล้วก็7นะครับพี่ๆ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่เลข7นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข7นะครับ เน้นในรอบพิเศษ นะครับเน้นในรอบพิเศษนะครับ ลองนะครับลองรอบปกตินะครับ ก็คือเน้นในรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับพี่ๆก็คือว่าถ้าเกิดมารอบพิเศษแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบรอบปกติก็ไม่ต้องตามก็ได้นะครับหรือว่า รอบพิเศษยังไม่มานะครับเราก็ไปตามรอบปกติได้นะครับก็คือว่าเด่น5เด่น7นะครับผมหรือว่าใครทุนเยอะนะครับทุนเยอะก็ มัดรวม4นอยก็ได้นะครับเล่นตั้งแต่นอยเฉพาะกิจรอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าผมมัดรวม4นอยยังไงนะครับก็คือว่าผมให้แนวทางทั้ง4นอยนะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมเน้นเด่นนะครับก็คือรอบพิเศษนะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับนะครับจับคู่เด่น5นะครับก็จะมี50นะครับ51 53 57นะครับผม7ก็จะมี71 72 73แล้วก็78นะครับผม ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับ หวังว่าวันนี้จะมาในตัวที่เราเน้นให้นะครับผม ผมให้ไปที่นะครับ51 53นะครับ78แล้วก็72นะครับพี่ๆ4คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่เลข0นะครับ ก็จะเป็นนะครับพี่ๆ0 5 1 0 7 8นะครับนี่เลยนะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับผมเนาะก็ขอให้มานะครับวันนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจด้วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC แนวทางหุ้นเนคิแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆขอบคุณจากใจนะครับเมื่อวานนี้ก็หวยลาวพัฒนาก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเน้นไปที่2เนาะนะครับก็เข้าไปที่21นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเลขทูปก็เข้าไปที่67นะครับเนาะบางท่านก็ตีก็แตก3ตัวนะครับเลขทูปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ FC นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับพี่ๆกราบสวัสดีครับ